อยากมีเพื่อนชาวต่างประเทศ แต่พูดภาษาอังกฤษไม่เป็น จะทำอย่างไร ลองมาดูคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ แอปพลิเคชันสำหรับแปลหน้าจออัตโนมัติเวลาเราท่องเว็บต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือหน้าจอเว็บใดๆ เราก็สามารถมีเพื่อนชาวต่างชาติได้ง่ายๆ เข้าใจความหมายได้ ตอบโต้ได้ มีด้วยกัน 2 แอปพลิเคชัน ก็คือ Tab Translate และ Free Translate 2 แอปพลิเคชันนี้ เดี๋ยวจะได้อธิบายต่อไปว่าใช้งานยังไงครับ โปรดรับชมเลยครับ ใช้แอปพลิเคชัน 2 ตัวครับ คือตัวที่เขียนว่า Tab to translate screen ตัวแรก และตัวที่ 5 จากข้างบน เขียนว่า Free Translate Camera นี่คือตัวอย่างของหน้าเว็บใน YouTube ที่จริงผมทำมาหลายหลายคลิปตัดต่อจนข้อความหายไปหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการแปลหน้าจออัตโนมัติ ต้องใช้วิธี cap screen หน้าจอมา เพราะว่าเหมือนโปรแกรมที่เราอัดบันทึกเนี่ย มันไม่สามารถจะบันทึกหน้าจอของโปรแกรมนั้นได้ อันนี้ก็เนี่ยครับ มันบันทึกไม่ได้ จากขั้นตอนของ Tab Translate ก็มาถึงขั้นตอนของ Free Translate อันนี้ก็เช่นกันครับ ผมก็อัดเป็นคลิปมาบรรยาย แต่มันอัดไม่ขึ้นครับ ใน KineMaster ก็เลยใช้วิธีแคปหน้าจอมา ก็จะมีข้างบนนะฮะ Translate to Thai เราก็เลือกเอา มันจะมีให้เลือกภาษา นี่ฮะ พอเลือกเสร็จปุ๊บ เราก็ Translate Thai to Korean คือเกาหลีก็ได้ข้อความ แล้วก็ Copy เนี่ยพอเรามาปุ๊บ เราก็ Copy ไปใช้ ไม่ยากครับ ลองกดดู เดี๋ยวจะรู้เอง ถ้าสงสัยก็ถามใต้คลิปอ้อลืมไปนิดนึงเพื่อนๆครับ ถ้าเกิดว่าถูกใจ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญกดติดตามให้ผมด้วยครับ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ากด Subscribe อะครับ ผมก็จะตั้งใจผลิตคลิปดีๆออกมา โดยพัฒนาความสามารถในการนำเสนอในการผลิตคลิปให้ดียิ่งขึ้นไปครับ ขอบพระคุณที่ตามรับชมครับ สวัสดีครับ อยากมีเพื่อนชาวต่างประเทศ แต่พูดภาษาอังกฤษไม่เป็น จะทำอย่างไร ลองมาดูคลิปนี้ครับ